สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำของมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันเลขเพิ่นเลยเนาะจ้ะ สองตัวสูตรนี้ของผู้ใดรอแนวทางของคนสีเกตแต่ว่าสามตัวยังบ่มาเด้อพี่น้องสองตัวว่าซั่นงวดที่แล้วสองก็หกมาหกสองเนาะจ้ะสูตรนี้มาได้บนล่างว่าซั่นพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นบอกว่า สี่กับเก้าว่าซั่นพี่น้องสี่กับเก้าปะนะพี่น้องคะมาบ่บ่บนกับล่างว่าซั่นเอาลองเบิ่งผู้ใดมักสี่กับเก้าเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดกระจวดจาดน้ำเพิ่นตัวนั้นค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างสิบล่างแอดกัปตันสาม สี่ ห้าเนาะค่ะพี่น้องสาม สี่ ห้ามาโตว่าซั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อ เป็นแนวทางของอันเอ่อแอดประชานะพี่น้องเนาะแนวทางของแอดประชาแอดประชาบอกว่าจังซี่ล่ะเลขเด่นวันนี้เจ็ดกับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเจ็ดแปดนะคะพี่น้องคะว่ามาบนกับมาล่างนี่ล่ะว่าซั่นเอามักเจ็ดหรือมักแปดกระจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มนะคะชุดเต็มบอ่าสามตัวบนสองตัวบน และสองตัวล่างนะคะสำหรับแนวทางของแอราเดนเนาะข้างเทิงเด่นสามกับสองนะจ๊ะมีศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง ห้าเนาะจ๊ะอ่าสองตัวเทิงเน้นสาม ห้า สาม หกและสอง เจ็ดข้างล่างเด่นหนึ่งกับแปดเนาะจ๊ะหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าล่องแปด ห้าและแปด เจ็ดเนาะสำหรับแนวทางของแอราเดนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอันนี้เป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อไผมักแนวทางแม่น้ำหนึ่งก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะเพิ่นว่ามองนี่แม่น้ำหนึ่งบอกว่าเด่นสามมาสั่นพี่น้องจ้าฟันสามเนาะค่ะ เอ่อเพิ่นบอกว่าสามเก้าหนึ่งนะจ๊ะสามตัวสามเก้าสามหนึ่งสามสามหกและเก้าหนึ่งเนาะเอาไผมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องอันนี้คือแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่ามาครบลางว่าสั่นเป็นแนวทางของอัน แอดทอนตำล่าผ้ารวยเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าเน้นสามอ่าสามแปดและสี่แปดนะคะ สี่แปดอายุยายไพ่พอดีพี่น้องมือนั้นมาหวยเล่าเนาะ เอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นใดค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะเลขเด่นน้าอ้วนเนาะพี่น้องเนาะมาดูเลขเด่นน้าอ้วนเนาะน้าอ้วนบอกว่างวดนี้อ่าเด่นหกห้าหนึ่งว่าซั่นพี่น้องจ้าเด่นเด่นบนนะจะเป็นแนวทางเด่นบนของน้าอ้วนเนาะไผมักแนวทางน้าอ้วนก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นชุดเต็มนะคะชุดเต็มนะคะพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยเพื่อนน่าจะเน้นสี่ศูนย์อ่าศูนย์สี่ ศูนย์สาม หนึ่งห้าและหนึ่งสี่นะคะพี่น้องหกศูนย์สี่และหกหนึ่งห้าสำหรับแนวทางชุดเต็มชุดเน้นนะอ้วนเนาะ มากระจวดจ้าตามเพื่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอาเล่าดีๆนี่มาเบิ่งรัฐบาลไทยค่ะพี่น้องคะเพื่อนบอกว่าเอาแคปหน้าจอชุดเต็มสุดนี้ได้เลยเนาะยายไพ่กับสิพยายามนะพี่น้องเนาะ จะพยายามมา หาซอยพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง ร้อยบนนะคะลักร้อยบนแอรัชนกงวดที่แล้วหกเนาะจ้ะงวดนี้แอรัชนกเราบอกว่าหนึ่งนะคะหนึ่งมาลอยบนสำหรับผู้ใดมักแนวทางแอรัชนกอะแคปหน้าจอตามเพื่อนได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนล่าฝันนะคะพี่น้องคะคนล่าฝันว่าสั้นเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่า เพิ่นให้มา เจ็ดอ่าเก้าเจ็ดศูนย์เก้าห้าศูนย์มีเจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์เนาะพี่น้องเอาผู้ใดมักแนวทางคนล่าฝันก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ตามล็อกว่าซั่นพี่น้องแนวทางเลขเด่นตามล็อกเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วสอเอ่อหกสองหกงวดนี้แปดสองห้าว่าซั่นสำหรับแนวทางตามล็อกเนาะไผมักแนวทางตามล็อกก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรับเฉพาะ รับเฉพาะสายทหารพี่น้องเลขอ่าลอตเตอรี่เลขท่านว่าสั้นเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเด่นข้างเทิงว่าสั้นเอาแคปหน้าจอมีเด่นบนเด่นข้างล่างเด่นข้างล่างว่าสั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาสายด่วนพร้อมเอาแคปหน้าจอสำหรับผู้ใดมักแนวทางรับเฉพาะสายทหารเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดค่ะเติมน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าผู้ใดมักแนวทางสามตัวบนตรงๆพี่น้องแคปหน้าจอนะคะยายไพ่บ่ได้อ่านให้เพิ่นบอกว่าเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อว่าสั้นสำหรับแนวทางของอ่าแนวทางของเงินแอดมาเมิดนะคะพี่น้องคะเนาะจวดจาดตามเพิ่นแคปหน้าจอยายไพ่บ่ได้อ่านมื้อนี้ยายไพ่อาจจะลงคลิปแล้วลงคลิปนี้แล้วหาแนวทางเดี๋ยวจะลงคลิปให้อีกเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันอาจารย์เสือคิมชากังลาวเด่นตัวเดียวข้างเทิงว่าสั้นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนตัวเด่นบนตัวเดียวนะคะมีเลขเด่นเลขเดียวสำหรับแนวทางของแอดชัยกูลเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วตัวเด่นบ่มามาตัวรองเนาะมาสองเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดรองเก้านะคะสำหรับแนวทางของแอดชัยกูลเนาะค่ะไปมักแนวทางแอดชัยกูลแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเด่นเจ็ดได้อพี่น้องเด้อนะคะเอ่อต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดสุดใจเพิ่นบอกว่าแนวทางเทิงนุงตุลาสรุปให้แล้วเด้อว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเก้าแปดเก้า เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าหนึ่งอ่าแปดเก้า เก้าศูนย์และเก้าหนึ่งสำหรับแนวทางของแอดสุดใจเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างโตเดียวของแอดรัชนกเนาะงวดที่แล้วให้เจ็ดเนาะค่ะเจ็ดมาหลักหน่วยเนาะพี่น้องบ่ได้มาหลักสิบเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าให้สี่ สี่มาหลักหน่วยว่าซั่นพี่น้องอ่ามาหลักสิบมาเอาเอาถือว่าเด่นล่างก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเด่นล่างก็แล้วกันนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของอันสำหรับแนวทางของอันแอดรัชนกเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางยาโมออกศึกนะคะพี่น้องยาโมออกศึกสิบล่างนะคะเจ็ดแปดศูนย์สองนะคะเด็ดแปดสองศูนย์ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะดับล่างสองว่าสันแอดนาคิโนแล้วว่าต่อไปเลยจ้าแม่นมากคันเทพเนาะเด่นหนึ่งว่าสันพี่น้องมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าอ่าหนึ่งแปดและหนึ่งเก้าเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าเจ็ดมามาลางว่าสันแอดละอ่าเพิ่นบอกว่ามาเบิ่งค่ะแนวทางของอ่าแอดบุญหลอดอาจารย์อาจารย์บุญหลอดเพิ่นบอกว่าเด่นบนสามกับห้าเน้นสามหาเนาะแล้วก็สามโตเพิ่นแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของเพิ่นพี่น้องค่ะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เงินเทวดานะคะเงินเทวดาบ่ได้สิบ่อยากได้ว่าซั่นงวดนี้เด่นเก้าเนาะจ้ะเนาะ เด่นเก้าพี่น้องจ้าเก้าสามศูนย์ สามศูนย์ เก้าศูนย์และสามเก้าเนาะข้างล่างเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดและเจ็ดเก้านะคะพี่น้องมักตัวใดแคปหน้าจอตามเพื่อนได้เลยนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ไก่แก้วว่าสั้นเด่นบนศูนย์เน้นสี่ศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์เม็ดเดียวสี่ศูนย์เออคันเว้ามาแล้วอย่าไปสิบอกฟัง เลขฝันยายไพงวดนี้นะพี่น้องสามโตนะคะหกสี่ศูนย์ข้างล่างเจ็ดแปด ฝันใดแบบนี้แต่ว่าฝันคนละมือฝันมือแรกหกสี่ศูนย์เนาะพี่น้องแล้วมือสองมาเจ็ดแปดนะคะพี่น้องคะอันนี้คือเลขฝันผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้เฮงๆรวยๆนำกันเด้ออันนี้คือเลขฝันที่ยายไพบอกว่างวดนี้ได้สามตัวเนาะ ต่อไปเลยจ้ะมาปิดท้ายด้วยแนวทางพิเศษพัดไทยนะคะมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะอ่าเลขเด่นเพิ่นนะจ๊ะ เด่นสำหรับแนวทางข้อคนคนสูตรเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะคะสำหรับแนวทางเพิ่นเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพไม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า